สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนเลยนะครับผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีรอกสปินนิ่งนะครับนะครับจากแบรนด์ของ KastKing นะครับ จะเป็นรุ่นนี้นะครับปี 2025 นะครับ KastKing รุ่น ReKon นะครับนี่ ReKon นะครับสเปคน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย แต่ว่าได้สเปคค่อนข้างคุ้มมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับน้าๆที่ อยากจะได้รอกสปินนิ่งใช้งานน้ำเค็มนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่า ทำมาเพื่อใช้งานน้ำเค็มโดยเฉพาะนะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับ ราคาหลัก 1,000 ปลายๆถึง 2,000 กว่าๆนะครับ ตัวนี้ผมเอามารีวิวให้กับนานาโดยสั่งซื้อมานะครับให้นานาได้รับชมกันเลย ตัวนี้จะมีเบอร์ทั้งหมด 6 ขนาดนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เบอร์ 2,500 3,000 4,000 5,000 6,000 แล้วก็ไปจนถึงเบอร์ 8,000 เลยนะครับ เบอร์ 8,000 เนี่ยน้ำหนักเยอะที่สุดนะครับ น้ำหนักนะครับก็ ถ้าตีเป็นปอนด์ก็จะเป็น 55 ปอนด์หรือเกือบ20 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เบอร์ 2,500 เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 30 ปอนด์นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรอก 6.2 นะ ลูกปืน5+1 ตลับนะครับอ่ะแล้วก็ น้ำหนัก 125 ออนซ์ขนาดสายนะครับ ขนาดสายเนี่ยถ้าเป็นพวก สายเอ็นเนี่ยปอนด์เนี่ยมันได้ 150 หลานะ 12 ปอนด์ได้ 100 หลา แล้วก็ 15 ปอนด์ได้ 90 หลานะครับ เขาบอกเป็นหลานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ คือภายในเนี่ยรอก KastKing เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเขาคืออุปกรณ์ที่เขาให้เนี่ย ทุกรุ่นที่ผมซื้อมาทุกกล่องอะไรก็ทำดีหมดเลยนะครับเนี่ยครับเปิดมาก็เจอคู่มือนะครับ มีสติกเกอร์ให้นะครับสติกเกอร์ KastKing อันนี้ น่าจะเป็นพวกสติกเกอร์ที่ไว้ดูว่าเราใส่สายอะไรอยู่เนี่ยตัวอย่างก็ทำมาให้นะครับ แผ่นแรกนะครับ เออทำดีนะ แล้วคู่มือก็ทำมาดีมากนะ KastKing เนี่ยทุกรุ่นที่ผมซื้อมานะครับ ไดอะแกรมเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยเขาแยกเป็นสีสีมาให้หมดเลยนะครับ คือจุดสำคัญก็มีสีแดงสีอะไรคือเป็นปริ้นเป็นแผ่นเป็นสีมานะครับ นี่ครับจุดที่เขาทำค่อนข้างดีมากๆ จุดนี้นะครับของ KastKing นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานอีกนะครับ คือเป็นพิมพ์สีหมดเลยคือเขาลงทุนนะครับ ตรงนี้ แขนหมุนอยู่ในช่องนี้นะครับ แขนหมุนนี่นะครับ แขนหมุนโอ้โห บึกบึนมาก เห็นข้างในแวบๆนี่โหนี่คือรอกเบอร์ 2,500เลยครับ ตรงนี้ อุปกรณ์ถอดรอกนะครับเขาให้มาแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ บอกเบอร์มาให้เรียบร้อยว่า เบอร์ไหนเบอร์ไหนนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตัวรอกนะ นี่ครับ ข้างในก็ไม่มีแล้วสงสัยรอกไม่มีนะมีแค่ตัวรอกเลยนะครับ อันนี้คือรอกเบอร์ 2,500ทำไมมันดูใหญ่จัง <laughs> โอ้เดี๋ยวเอาอะไรเทียบดีครับเดี๋ยวผมเอารอกอื่นมาเทียบสักตัวนะเอานี่มาเทียบแล้วกันครับ Shimano Stradic เบอร์ C 3000นะครับให้นานาดูใหญ่กว่า 2,500 อันนี้ C 3000นะครับแล้วก็เดี๋ยวเทียบเบอร์ 3,000 Daiwa อีกสักตัวแล้วกัน นี่ Daiwa Lexa นะครับ ผมว่ามันจะไปแตะเบอร์ 3,000 นะครับอยู่ใน range เบอร์ 3,000 นะครับ อยู่ระหว่างเบอร์ 3,000 กับเบอร์ 4,000 นะครับ body แต่ว่า spool เนี่ย มันจะเท่าๆกับเบอร์ 3,000 เลยนะ เนี่ยนะครับ พอๆกับเบอร์ 3,000 ทั่วไปเลยนะ อันนี้ spool Shimano เบอร์ C 3000 นะครับ นะครับก็เทียบให้นานาดูเห็นกันชัดๆนะครับคือถ้าเบอร์ 2,500 เนี่ย ราคามันอยู่ที่ 2,200 เนาะขายใน Shopee นะครับผมซื้อใน Shopee เลยนะครับในร้านใน store ของเขาเลยของ KastKing เลย ถ้าใส่ส่วนลดนะครับส่วนลดของเดือนเช่นแบบ 6.6 5.5 เดือน 4 เดือน 4 หรือว่าเซลล์กลางเดือนอะไรเงี้ยครับก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทนะครับจับดูรอกเนี่ยผมว่ารอกเนี่ยมันดูแบบบึกบึนแข็งแรงดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะครับคือดูงานทุกอย่างงานเนี้ยบนะครับในราคานี้นะครับ แล้วดูขารอกนะครับดูตรงนี้ครับ นี่ครับความแข็งแรงของ body ความหนานะครับความบึกบึนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับโคนนะครับตรงโคนขาเนี่ยมันใหญ่มากนะครับ มันดูแข็งแรงมากเลยนะครับ body ทำสีเทานะครับสีเทาออกเทาๆเข้มๆมานะครับ spool สีดำนะครับ spool สวยมากเลยครับผมชอบมากเลยลายของ spool เนี่ยนะครับ แขนเกลียวนะครับฝั่งนี้ spin cap ก็ จะมีโลโก้ของ KastKing นะครับแล้วก็แขนเนี่ย มันผมว่ามันรับงานหนักได้สบายๆนะคือความหนาความอ้วนความอวบของแขนที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ปุ่มจับที่เป็นยางเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะจับค่อนข้างที่จะ กระชับมือนะครับแล้วก็ทรงรอกเนี่ยทำได้ค่อนข้างสวยนะครับตัวแขนกว้านเนี่ยก็จะเป็นแขนกว้านชิ้นเดียวนะครับนี่นะครับไร้รอยต่อโอ้ดีมากเลยนะครับรอก หมุนลื่นนะครับหมุนลื่นมากๆเลยนะครับคือใกล้ พอๆกับ KastKing Sharky 3 เลยนะ โอ้ คือ KastKing เนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเขางานประกอบเขา setting อะไรจากโรงงานเนี่ยความลื่นความอะไรเนี่ยเขาโอเคมากๆนะครับคือผมชอบทุกรุ่นทุกรุ่นเลยนะ คือ fitting มาค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิกเสียงกันหน่อยนะคลิกเสียงนะครับ ก็อันนี้คือซิกเสียงแต่ว่าการหมุนรอกเนี่ยมันได้ความนุ่มความลื่นความแน่นนะครับ คือแบบโอเคมากเลยครับ นะครับคือจะเอาไปใช้งานหนักเนี่ย คือแบบสบายๆเลยนะครับด้วยกำลังเบรกด้วยอะไรเนี่ยนะครับโอเคนะครับแขนก็ยังเป็นแขน2ชิ้นอยู่นะครับคือถ้าได้เป็นแขนชิ้นเดียวมาอันนี้คือจบเลยรอกตัวนี้แขนเกลียวใหญ่ๆนะครับนี่ครับแขนเกลียวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ knob เป็น knob ยางนะครับ knob ยาง knob เป็นแกนย้ำตายมานะครับ เปลี่ยนไม่ได้เสียดายตรงจุดนี้เป็น1จุดนะครับแต่ผมคิดว่าจุดนี้นะครับผมว่าเนี่ยครับ เขาทำรูมาแล้วนะครับถือถ้าเจียตรงนี้ออกไปหาแขนแต่งเนี่ยได้นะครับไปหาพวกทำ DIY เอานะครับ body และโรเตอร์เนี่ยข้อมูลนะครับณ จุดนี้ที่ผมหามาให้ของทางร้านเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นไนลี่นะครับไนลีเทคนะครับไนลีเทคหมายความว่าเป็นโพลิเมอร์นะครับตรงนี้นะครับไนลีเทคนะครับเป็นโพลิเมอร์ทั้งโรเตอร์และ body นะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นโพลิเมอร์แล้วก็อาจจะมีการผสมใยแก้วคือแล้วแต่สูตรเทคโนโลยีของแต่ละผู้ผลิตนั้นๆนะครับคือถ้าเสริมใยแก้วแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มความแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็น้ำหนักรอกเนี่ยมันจะเบาขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยดูจากขาของ body แล้วเนี่ยในส่วนใน body ที่ผลิตรอกตัวนี้นะครับวัสดุเนี่ยจะได้ในเรื่องของทนต่อแรงบิดนะครับในวัสดุที่เป็นไนลิเทคนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอัดปลาเนี่ยมันจะไม่มีขามารอกเนี่ยมันจะไม่มีการบิด ซ้ายขวาแน่นอนนะครับโอเคไปกันต่อนะครับตัว body ค่อยดูกันนะครับ ฝาเบรกก่อนนะครับ นี่ครับ เขามีซีลยางมาให้นะ นะครับมีซีลยางกันน้ำเข้านะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นในส่วนของ spool และก็ กำลังเบรกต่างๆนะครับด้านใต้นะครับ ก็จะเป็นตัวกรีดเสียงนะแล้วก็ spool เป็นงาน CNC นะครับCNC สกรีน KastKing สีดำนะครับตัดเงินนะครับอันนี้รุ่น Recon นะครับ ตัวเกี่ยวสายเป็นอลูมิเนียมให้นะครับผมงานเรียบร้อยดีนะครับผ้าเบรกเนี่ยเห็นแล้วครับเป็นคาร์บอนนะครับผมข้างในมีลูกปืนนะครับโอเคนะครับถอดออกมาแล้วนะครับผมก็จะเรียงตามนี้นะครับผ้าเบรกนี่นะครับ เป็นคาร์บอนแท้นะครับชโลมจระบีโอผ้าเบรกหนามากนะครับขนาดผ้าเบรกก็ประมาณ23มิลนะ23วงนอกนะครับ23มิลนะครับแต่ความหนานี่ดิเขาให้หนาๆมาเลยนะ 1.5 มิลนะครับแล้วก็ลูกปืนสแตนเลสนะครับสำหรับงานน้ำเค็มของ KastKing ตัวนี้นะครับผมวงในอยู่ที่7มิลนะครับวงนอกอยู่ที่11มิลความหนาอยู่ที่3มิลนะครับได้ผ้าเบรกคาร์บอน2แผ่นนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น เราจะเห็นแกนทองเหลืองจะเห็นแกนแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับชุดนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องถอด ทางฝั่งของ body ก่อนนะครับ body นะครับ แล้วก็ อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ใต้ body เนี่ยมันจะไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ เดินหน้าถอยหลังของรอกนะครับ เพราะว่ารอกรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่มีแล้วยิ่งเป็นรอกงานน้ำเค็มนะครับ มันก็ รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันตัดออกไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะพยายามจะลดช่องว่างต่างๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเค็มเนี่ย มันไหลหรือหลุดเข้าไปในโครงสร้างของ body ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมตรงนี้ก็ ผมแกะ body ออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะเห็นเฟืองนะครับโอ้ภายในงานดูดีมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฝานะครับมีฝารอกฝั่งนี้นะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวสังเกตนิดนึงนะครับว่า ตรงเห็นตรงเส้นนะครับ ที่เป็นรอบๆฝาเนี่ยนะครับพวกเส้นเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นซีลยางนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการเซาะร่องนะครับ ให้รับกับร่อง body ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นนูน แล้วก็ร่องฝั่งนี้ครับ ขอบขอบเนี่ย มันจะเป็นเว้านะครับ เว้านะครับ เพื่อ ให้ body เนี่ยมันประกบกันสนิทนะครับ เนี่ยสนิทมากๆเลยนะครับนี่ดูจากขอบตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นะครับ ปิดนะครับ แล้วก็ลดระยะต่างๆครับ ให้ body มันแนบสนิทขึ้นเพื่อให้น้ำมันเข้าถึงได้ยากนะครับผมก็เดี๋ยวรื้อไปเรื่อยๆนะครับ มันต้องรื้อจาก body ไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ ลูกปืนสแตนเลสนะครับนี่ของ KastKing นะครับสำหรับงานน้ำเค็มนะครับ วงใน 8 มิลนะครับ วงนอกนะครับ 14 มิลนะครับ ความหนา 4 มิลนะครับครับ ทีนี้ว่าถ้าจะถอดตัวโรเตอร์หรือว่าเฟืองทุกอย่างเนี่ยนะครับ เราต้องถอดน็อตจุดนี้ก่อนนะครับ ตรงแกนชักเนี่ยนะครับ ถอดแล้วเราก็ดึงนะครับ แกนชักออกมานะครับ ให้นานาดูแกนนะครับ ตรงนี้แกนมันอยู่ติดกับตัวเฟืองนะครับนี่ครับ เฟืองเรียงสายเฟืองกรีดเสียงนะครับ คืองานเนี่ย แข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ขนาดของเฟืองสแตนเลสนะครับ 4.5 มิลนะครับ โอเคนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นเฟืองนะครับ เดี๋ยวขอดึงอันนี้ออกก่อน นี่นะครับ เฟืองของรอกรุ่นนี้นะครับ ก็เฟืองหลักเนี่ยในสเปคนะครับเขาบอกว่าเป็น Heavy Duty HRB 72 Brass Main Gear นะครับ ซึ่งหมายความว่า รอกตัวนี้นะครับ มีเฟืองหลักตัวเนี้ยเฟืองทองเหลืองเนี่ย มีค่าความแข็งอยู่ที่ 72 HRB นะครับ ก็เป็นค่าความแข็ง ระดับหนึ่งเลยนะครับ ของเฟืองทองเหลืองนะครับ ซึ่งอยู่ในระดับ ค่าความแข็งระดับปานกลางถึงสูงนะครับ ซึ่งใน KastKing เนี่ยเขาบอกว่าสามารถรองรับงานหนักได้นะครับ สบายๆเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสนะครับ เกลียวนะครับ ที่รับกับเกลียวแขนหมุนเนี่ย เป็นสแตนเลส โอ้ดูงานบุกบึนแข็งแรงมากนะครับ อันนี้เป็นลูกปืนที่อยู่ทางฝั่ง body ของขารอกนะครับ วงใน 8 มิล วงนอก 12 มิลนะครับ ความหนานะครับ 4 มิลนะครับ ข้างในก็จะเป็นตัวเฟืองเรียงสายนะครับ ชุดเฟืองเรียงสายนี่นะครับ ภายในชุดเฟืองเรียงสายก็จะเป็นบูทนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้นะครับเผื่อใครอยากจะไปอัปเกรดเป็นลูกปืนนะครับ วงใน 5 มิลนะครับ วงนอก 8 มิลนะครับ ความหนา 2.5 มิลนะครับแล้วก็จุดนี้นะครับผมเขาก็จะมีตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกั้นอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เฟืองเรียงสายเนี่ยไปเสียดสีกับตัว body นะครับ ตรงนี้จะเป็นแผ่นนะครับยึดโรเตอร์นะครับ อันนี้น็อตยึดโรเตอร์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโรเตอร์ โอ้ เปิดปิดหน้ารอกนะครับ มีหมุดล็อกมาให้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือราคานี้ได้ นี่ครับแขนกว้านแบบชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ นี่ครับ ชิ้นเดียวไร้รอยต่อนะครับ line roller ตรงนี้จะเป็นชุด line roller นะครับ ผมก็ เขาจะมีบูชมาให้นะครับนี่ครับ ให้เป็นบูชตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นบูชไม่ใช่บูชพลาสติกธรรมดา แต่ว่ามันเป็นคล้ายๆพวกโพลิเมอร์นะครับผมคือจุดนี้เนี่ยเขาก็แบบไม่ได้เน้นเรื่องของว่าจะต้องลื่นแบบลูกปืนนะครับ เพราะว่ามันเป็นรอกงานน้ำเค็มนะครับ ก็ใช้จาระบีนะครับดีกว่านะครับ หรือใครนะครับอยากจะอัพเป็นลูกปืนนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมวัดให้นะครับ วงใน 4 มิลนะครับ วงนอก 7.8 มิลแปลกๆเนาะความหนานี่ 3 มิลนะครับครับแล้วก็ในส่วนของ body นะครับ ผมก็ให้นานาดูนะครับ ความหนาและความแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ผม ใครเอามาเน้นมาใช้งานนะครับ เฟืองเรียงสายก็เป็นโลหะนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด เซาะร่องนะครับ นี่ครับลองตรง body นี้ครับ คือมันมีร่องที่ กันน้ำที่จะเข้านะครับ ไปในชุด ตรงนี้อีกนะครับ โอ้โหน็อตนี่ให้เป็นน็อตหกเหลี่ยมมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นปิดชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับก็เป็นโลหะหนาๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ โหงานดูดีมาก เดี๋ยวผมแยกออกมาก่อนนะครับ เป็นจุดๆมาดูเฟืองทองเหลืองกันก่อนจุดแรกนะครับ ผมที่เป็นไฮไลท์ เฟืองทองเหลืองกับเฟืองขับนี่นะครับ2จุดนะครับ เป็นทองเหลืองหมดนะครับ2จุดนี้นะครับ มาดูเฟืองพิเนียนนะครับ เฟืองพิเนียนนี่นะครับเขาบอกว่าเป็นทองเหลืองผสมแมงกานิสนะครับ ค่าความแข็ง HRB นะครับอยู่ที่ 86 ซึ่งแข็งกว่าเฟืองตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันผสมแมงกานิสนะครับ แมงกานิสก็เป็นข้อมูลจากบริษัทนะครับ ผมหาข้อมูลมาให้นะครับ ปกติเนี่ยค่าทองเหลืองทั่วไปนะครับ ความแข็งทั่วไปเนี่ยที่ว่าแข็งแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 55ถึง75 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่ว่าแข็งแล้วนะครับ ตัวนี้แข็งขึ้นไปอีก 86 นะครับ ผมถือว่าแข็งมากๆนะครับ เป็นทองเหลืองเฟืองพิเนียนชนิดเกรดพิเศษนะครับ ที่เขาเอามาใส่ในรอกรุ่นนี้ให้นะครับ ผมก็ถือว่าทนต่อการสึกหรอนะครับ จริงๆความแข็งระดับนี้เขาไปผลิตพวกเฟืองพวกวาล์วพวกใบพัดเรือแบบที่แข็งๆนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ว่าเฟืองชุดนี้เนี่ยสามารถเอาไปเล่นงานหนักๆงานทะเลได้สบายๆมากๆนะครับ ลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนตัวล่างนะครับ ผมวงใน 8 มิลวงนอกนะครับ 14 มิลนะครับ ความหนานะครับ 4 มิลนะครับ อันนี้จะเป็นลูกปืนกันตีกลับนะครับ เดินหน้าทางเดียวนะครับ และก็ดูให้น้าๆดูนะครับ ผมนี่นะครับ ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนตัวบนนะครับ ที่รับแรงกดต่างๆนานานะครับ จุดกึ่งกลางของรอกนะครับ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่ามากนะครับสำหรับงานน้ำเค็มเล่นงานน้ำเค็มโดยเฉพาะนะครับ วงในนี่ 8 มิลเลยนะครับ วงนอก 19 มิลนะครับ ความหนานะครับ 6 มิลนะครับ โอ้โห ลูกใหญ่มากนะครับ ผมแล้วก็รหัสต่างๆนานานะครับ คือมันดูบึกบึนแข็งแรงมากเลยนะครับอ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวการผ่ารอก KastKing ReKon นะครับ Salt Water นะครับสำหรับงานน้ำเค็มนะครับ ก็เอาข้อมูลทุกอย่างมาให้นานาได้รับชมกับราคา 1,000 ปลายๆใส่โค้ดแล้วก็เหลือประมาณ 1,800 กว่าบาทนะครับ ผมถือว่าถ้าไม่ยึดติดว่าเรื่องอะไรนะครับ ที่มันอาจจะหายากนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมมองว่าเป็นรอกที่คุ้มค่าอีกตัวหนึ่งนะครับเบอร์รอกเนี่ย 2,500 อาจจะเท่าเบอร์ 3,000 นะครับ แต่ว่า spool เนี่ยมันเท่ากับเบอร์ C 3,000 หรือว่า 3,000 ทั่วไปนะครับ แต่ว่า body เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เพื่อรองรับแรงกดแรงกระแทกนะครับ งานหนักนะครับ ผมถือว่างานน้ำเค็มเนี่ยเล่นได้สบายๆมากๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูแลหลังการใช้งานด้วยนะครับ ผมก็ถือว่าทำสเปคออกมาได้ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คอมเมนต์นะครับในคลิปวิดีโอนะครับลิงก์ของ Shopee นะครับผมแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อตั้งแต่ต้นคลิปได้เลยนะครับ มีลิงก์ให้กดซื้อในหน้าจอนะครับของคลิปได้นะครับนะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลานะกันไปก่อนนะครับ ผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ